ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยโสธรร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ประจำสำนักปฏิบัติธรรมในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบ นางจิราพรบุญโพผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนายยิ่งยศยวนยีนักวิชาการศาสนาชำนาญการและนางสาวนิดาพันธ์พอลาพินทรัพย์นักวิชาการศาสนาปฏิบัติการร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ประจำสำนักปฏิบัติธรรมในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบโดยมีพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยพระเทพวรมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบและมีพระศรีวชิระบัณฑิตเลขานุการเจ้าคณะภาคสิบกล่าวถวายรายงานทั้งนี้พระอุดมปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดยโสธรร่วมพิธีเปิดโครงการโดยมีพระสงฆ์เข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบเก้า รูปซึ่งจังหวัดยโสธรมีพระสงฆ์เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบ รูป ณ ศูนย์การคณะสงฆ์ภาคสิบ บ้านสร้างมิ่งตำบลหนองเมือง อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีโดยมีระยะการอบรมตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก